ไปใส่มานี่
สบายดี มาแต่อันธนาคาร
สิเมื่อป้าแล้วเด้อ
โดยเดินทางปลอดภัย
เดี๋ยวมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อน้องดีเด้อ
โดย
ขอบใจหลายขอบใจหลาย
ขอบใจคือกันมื้อหน้ามีโอกาสมาเยี่ยมใหม่
โอเค
ยินดีต้อนรับ
โอเค เบิ่งทุกคนเห็นยังไง
โอ้ยหันมาทางนี้
นี่ก็มีอันนี้ก็มีผู้สาว โอ้ขายมัสลี
บัวพ่อ
สบายดี
สบายดี
โอ้เอาถ้าพูดผมรู้เอาเอา
สิบพันนี่
ซอยดีกว่า
โอ้โอ้เดี๋ยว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 
เจียว เจียวเจ้าเจียวเจ้า
สองทุ่มสิบห้าป่ะ
ได้ซอยเขาแน่นี่
อันนี้ป่ะ
สิบห้านี่ก็ได้
โอ้ยมันกินบ่หมดแล้วเนาะมันจะกินลายบ่นั้น
ไปไกลอยู่
ไอ้กินลายบ่นั้นกินลายบ่ได้
จะทายอ่ะเออซื้อกับบ่ซื้อได้บ่ให้ทาย
เออ
ดอกกระเจียวได้บ่ซื้อบ่
เอานี่ละเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสองถุงเดี๋ยวสอง
สองสองสิบห้า
บ่บ่บ่
เดี๋ยวทางเงินทอนกัน
อันนั้นก็เอาเลยดิ
ขายมึงบ่ซื้อ
เอออันนั้นก็เอาละอันนี้ก็เอาละสี่ถุงแล้วดินี่สี่ถุงแล้วดิกินกินบ่หมดดิ
ซื้อซอยเขาแน่
ซอยเน้นบ้าวซอยให้เด้อสิบพันหรือเปล่าเด้อ
เหลืองบ่นี่
อันนั้นก็
เอาคนละสองทองนี่บ่าว
บ่บ่บ่บัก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 พริกค่อยไปไหลมองอยู่บักพริกบ่เอา
เอาได้ซอย
โดยโดยโดยขอบใจขอบใจ
ซื้อซอยเขาแน่บ่
พูดละช่องทองสิบห้าเนี่ยบ่เจ้าเอาของเฮาก็สองสาวเออเออ
ของเฮาได้ซะบ่ซื้อซอยเฮาบ่
จอดผิดชีวิตเปลี่ยน สามสิบพันสามสิบพันซื้อซอยแล้วเด้อซื้อซอยแล้วเด้อ เอาเอาเอาหลายๆเจ้าเอาเลยเจ้าป้า
เอาเงินทอนละเลย
บอสอยู่พี่อยู่พี่เอา เอาผู้สาวสามสิบพันเนาะ
ใจเด้อ
ซื้อซอยแล้วเด้อไปแล้วเด้อวันนี้เด้อ มีอย่างไรอีกนะ โอ้เพิ่นขายของนะครับเป็นตลาดริมทางอุดหนุนซอยพี่น้องเพิ่น ทางสอนในเขต
เจ้าของเงินทอนยัง
ปัดโท สบายดีผู้สาวชื่อวันเท่าใดนี่
สื่อนุทนา
นุทนาอยู่บ้านไหน
อยู่ว่านาย
อันนี้เมืองยังไง
เมืองอุทุมพร
อุดมพร อ๋อสาวทางพี่กับขายบักบัวทางพี่เด้อขายมาได้อพี่น้องสวรรณเขตคนนะ มาอุดหนุนซอยน้องเขา
เซฟน้ำบัวทางนี้ อย่าลืมมาอุดหนุนเด้อพี่น้อง
หวานอ่ะ
หวานแซ่บน้องบัวทางนี้
ไปเดินทางกันต่อได้สาลี่ได้อย่างแน่ซื้อซอยพี่น้องคนคนน่ะ
เยอะแยะคนนั้นมาลุมมาละ
พ่อมันปิดเบอร์เลย
กินบ่หมด รุ่นนี้เห็นเล็กน้อยอ่ะปั่นเล็กน้อยพร้อมเลย ทำทาง ไปเดินทางกันครับ ตอนนี้ผมออกจากบ้าน เมืองนอกมาจะเข้าสวรรณเขตนะครับออกจากบาวตุกมาครับรถไปเรื่อยๆครับไม่มีจุดมุ่งหมายคือว่าล่ะ
เอาแต่เหลียวทางหันหันมาทางนี้
<laughs> ครับ
เอชีชมพู
บอ สาธุ ไปเดินทางกันต่อ เซโนครับ ผมเดินทางมาจากบ้าน อ่าบ้านตุกนะครับ เมืองนองมหอดสวรรณเขตนะครับมหอดเซโนเดี๋ยว เฮาก็สิไปทางหลวงหมายเลขสิบสามใต้ขึ้นไปทางคำมวณเลยนะครับ เดี๋ยวแวะกินข้าวกัน หนึ่งใน อาหารที่ขึ้นชื่อของเมืองเซโนนั่นก็คือไก่ย่างเซโน อันนี้ก็มานั่งกิน ไก่ย่างตำบักหุ่ง โอ้ขายยาวเลยผม ไปครับยังชมบรรยากาศย่ำ กลางคืนอยู่เมืองเซโน กินปิ้งไก่นำกัน นะของแซ่บ กินข้าวกินข้าว สบายดีสบายดี โอ้อันนี้รถนอน จากเวียดนามนะครับเนี่ย นางเอกเข้าไปรัดเลย อ่ะกินมาอยู่ร้านนี้ แม่ล่ะ
แม่ไปเข้าห้องน้ำ
ว่า อ่ะกินข้าวกันครับ ไปกินข้าวกันเราเดินทางกันต่อ ที่วิสัยนี่ ที่กินข้าวว่า อย่าพาพากันกินก่อนไหมลูก มันก็อิ่มลูกกินน้ำก่อนนะมันอิ่ม ไหน พอได้เพิ่นจับไปได้เพิ่นจับไปได้
พ่อกินอันนี้ปะ
พอไม่กินพอไม่กินพอไม่กินกินข้าวก่อน เด็ก ไก่ย่าง โอ้เป็นโตเลยครับ ฮ้อนฮ้อนบ่จับลูกบ่จับฮ้อน ฮะ ไส้กรอกไง อันนี้อันนี้อย่างนี้แม่
มาหัวเออหม่ำหม่ำ
หม่ำหม่ำสิ้น
หม่ำหม่ำสิ้นเออหม่ำสิ้น
อ๋อ
หม่ำเนื้อนะ
อัน เมียค่อยสั่งอย่างละ
นี่
อ๋อเอาเอานี่นั่นได้ไหม เอาหม่ำอันนึง
หม่ำหนึ่งเนาะ
โดย ปีกไก่ครับ ไก่เซโน อ่ะนั่งลงนั่งลงกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนค่อยเดินทางกันต่อ เออ
สั่งปิ้งไก่แล้ว
ปีกไก่ป่ะ ต้องกินคือหอดปลาแดกไม่ได้กินปลาแดกหลายมือ
ข้างหลัง
อันนี้ตำบักหุ่ง
ตัวละแสนพอปะพอที่ไหนละ ตัวละแสนละ
อืม
ปิ้งไก่ตัวละแสน
เออไอเอาหม่ำไหมนึง นี่ครับกำลังเป่งร้อนๆ ของแซ่บเมืองเซโน่เนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ปิ้งไก่ โดย มาชิมกันมันจะคือ แต่ว่าลักษณะมันจะคือไก่อ่ะนะครับไก่ เขาสวนกวาง ของบ้านเฮาเนี่ย เดี๋ยวนะ คึกคัก ขายยาวเลย เป็นเป็นบขสนะครับเมืองเซโน อันนั้นก็เป็น พี ที ที ปตทมีเซเว่นพร้อม รถโดยสารมาจอดแต่คนกินข้าวครับ เป็นเมืองใหญ่นะครับเซโนเป็นเมืองใหญ่ ของแขวงสะหวันนะเขต เดี๋ยวเราพักเมื่อยกันกินข้าวแล้วก็เดินทางกันต่อครับ นี่นางเอกเขาได้ตำบักหุ่งแล้ว
กินเลย เฮ็ดบ่
รอก่อน
ให้กินนี่บ่
ครับ
ให้กินนี่บ่
เออตำบักหุ่ง เผ็ดแล้วเวลาจะกินไก่
อะไรอ่ะ นี่อะไร นี่พ่อนี่อะไร
นี่พริก
แจวแจวครับ
เดี๋ยว
ไม่ได้กินปลาแดกหลายมือน้องปินไม่ได้กินตำบักหุ่งหลายมือ
ไม่กินจำมึงจะมา ลายมือละ
เดี๋ยว เข่าน้ำกันครับบัดนี้ เดี๋ยวทาปิ้งไก่ฮ้อนๆมาแล้วครับมาซิมเมืองครับปิ้งไก่ เซโน บ้านผมก็มีปิ้งไก่ดัง ปิ้งไก่พังโคนครับ ปิ้งไก่เซโนอ่ะ มาลองเบิ่งกัน อืม จับจับเนี่ยแน่น เป็นคือไก่บ้านเนาะ เป็นคือ
เขาส่วน
เขาสวนกวางเลย รสชาติอะไรเดียวกัน อืม คือไก่เขาสวนกวางครับขอนแก่น จับจับกินข้าวกันเดินทางกันต่อครับ เซโน่ครับกินข้าวแล้ว มุ่งหน้า ท่าแขก ไม่รู้ว่าจะหอดวะครับ เพราะว่าขับรถบนมือเลยมือเหนื่อย
เอาใช่
<laughs> มือเมื่อย
เอาชีนะ
ไทยเอาที่เนี่ยว่าจังไหนครับมืดตึ๊บเลย
จื้อ
ว่าไงปลากับลุงได้ยินเสียงอยู่โอ้เบงกำปลากับลุงเบิ้ง
กำยัง
โอ้กำใหญ่กินข้าวหลาย ไป
โอเค
เดินทางเดินทาง
ที่ชิจอยมวยดูทองจ่าย
สวัสดีครับ
สวัสดี
พ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อเอลที่
สวัสดีครับ
นี่ไง
ครับทริปนี้พี่น้องก็จะเห็นแต่อยู่ในรถ <laughs> เมื่อคืนขับรถบ่ฮอดนะครับ ผมนอนกันอยู่ที่คำม่วน บรรยากาศคำม่วนครับ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนครับเมื่อคืนมาจาก เมืองนองมา บ่ฮอด เด็กนะครับพักผ่อนเมื่อย ขับรถ <laughs> จากโคกหนองนามาฮอดนี่ก็ พัน สองร้อยกว่ากิโลขับรถกันมา ก็ได้เบิ่ง ภูมิประเทศได้ ไปหา น้องทรายนะครับบ่าวตุก วิถีลาว
เลี้ยวซ้ายหักศอก
อ่าวิถีซ้ายหักศอกตรงไปก็ได้ตัว งานบ่
มันตรงไปใจตรงไปกับเข้าคนคุณ
ตรง ตรงในเลขสิบสามเนี่ย <laughs> ถนนในเมืองนะครับ มีหลายเส้น
มุ่งหน้าทางตะวันออก ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
เดี๋ยวซ้ายมันเข้าในเมืองเมื่อกี้นี่ เอามุ่งหน้าปากกระดิ่งเลยนะครับบ้านโพนเจริญเลย
ตัวแม่ส่วนกัน
แบ่ส้นกันอยู่กลางทาง ได้เมืองนองกะ <coughs> ได้ไปหา น้องชายครับเพราะว่า รับปากไว้ว่า สิไปเยี่ยมไปยาม สิไปเยี่ยมไปยามก็ได้ไปฮอดไปถึงแล้วเมืองนองก็ได้ไปเห็นภูมิประเทศทั้ง เมืองนองได้ไปเห็น พี่น้อง ลุ่มน้ำเซละนองทั้งนั้น เราก็เดินทางกันมาจากเมืองนองกับชิมุ่งหนาปากกระดิ่งครับ ชมวิถีชีวิตสองข้างฟังสิล่ะ เพราะอันใดแปลกๆก็ซื้อ พากันใส่รถไป
พ่อเราเด่นกับกระลาม
กินน้ำทางไปแบบนี้แหละครับค่ำกะเมื่อยกะก็จอดนอนไป ถือว่าเป็นผ้าเป็นการผ้าเด็กๆนะครับ มาออกมาเปิดหูเปิดตา น้องที่เอาก็สิไปโรงเรียนแล้วก็เลยอยากพาเพิ่นมา ขี่รถเล่น ชม
ฉีดแล้ว
บ้านชมเมืองของแม่เพิ่น
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายหักศอก
น้องปิ้นเองก็ยังบ่เคยไปหลายหม่องหลายบ่อนของสปป.ลาวก็ถือโอกาสนี้เฮาได้พากันไป
มันมัดอะไร ชิมัดได้
สี่แยก ตรงไปนครหลวงเวียงจันทน์ เลี้ยวซ้ายเนี่ยเขาเมืองครับ เขาเมืองท่าแขก เลี้ยวขวาเนี่ยเป็นทางหลวงหมายเลขสิบสองไปพุละออก
เอา
ยมราช ออกไปหน้าไก่
อะไร เนี่ย
ออกไปเวียดนามครับ
คือเด็ก
ไปเที่ยวแล้วบ่พอเด้อ
เส้นทางหลวงหมายเลขสิบสาม สิบสามไต่ครับเข้ามาจากทางผิดละมาจากจำปาสักสวรรณเขตทางพี่ อันนี้ก็เข้าไปในขมวนครับเข้าไปในเมือง กลับไปทางพี่เราไปปากสั้น เราแวะกินของครับ ฮาน นางหลอด ปิ้งหมูลักซี โอ้มีก่อยมีต้มพร้อม สบายดีไอ้
สบายดี
ขายหน้าไหนปิ้ง
ปิ้งไก่บ่
ปิ้ง ปิ้งปิ้งหมูมีบ่
ปิ้งหมูยังบ่ทันปิ้ง
เนี่ยบ่ปิ้งนะ
แม่น
เอ้ยมีแต่ปิ้งไก่เด้ มีปิ้งไก่อันนี้ปิ้งเป็ดบ่
เป็ดมี ตัวนั้นเป็ดตัวนั้น
ปิ้งหมูเพิ่นยังบ่ปิ้งครับ
แม่น
ยังโดนบ่
ปิ้งหมู ก็โดนอยู่เพราะว่าเจ้ากับปิ้งเลย
อันนี้อันนี้นี่ก็จะเอาละ
ยังยัง
ปิ้งไก่อีกแล้ว
มีไก่มีเป็ด
เดี๋ยวทาต้องปิ้นมาครับ หมูเขาจะมาปิ้งเลย หมูยังมาปิ้ง
บ่ได้ยินเสียงรถ
หมูยังมาปิ้ง มีแต่ปิ้งไก่นี่ปิ้งเป็ด มีลาบงัว
กินบ่สะเจ้าของยากบ่สะละหมูนี่
ลาบงัว ลาบซุกนี่นะ
เจ้าของยากบ่สะ
เราก็อยากกินข้าวแล้วนะ
ไปไปค่ะ
ไปกินกินซะก่อนครับนั่งซะก่อน
เมียนดึงขาไปแม่บ่เห็น
กินข้าวก่อนครับ
เติมพลังก่อน
พ่อบังดิ
ปิ้งไก่ มึงดีเหรอ อืม
เติมพลังก่อนเติมพลังก่อน
ก่อนเมื่อฮอด คนจะเลื่อนยังหา น้ำมาแกงไว้ บาตุก ฝาก กินลูกกิน
แซ่บบ่
กินอะไร กินแล้วก็เดินทางกันครับ
บ่ลูกไปที่ย่านนี่
โอ้มาฮอดแล้วบ้านโพนเจริญไปใส่กันสุดท้ายกัน
ฮอดใส่แล้ว
มาเฮือน
เอาลุงทองไปใส่
มีตะกี้รถผ่านไปมองนั่นมองนี่ซื้อครับ
ลุงทองมาเยอะบ่
ขับรถอย่างเดียวมาฮอดละ
หมดบ้านแล้ว
ไอ้มาเถาอยู่ไหนมาเถา ก็ถอยหลังรถไปดีกว่า ขับรถ พันหาร้อยกว่าโลครับ อยู่บนรถอย่างเดียวเลย
แม่ว่าเฮ็ดบีเอ็มแล้ว
อืมบ่เฮ็ดกัน เล่นน้ำกันนายลุงทองหาย
มาตอนไหนก็เฮ็ดบีเอ็มหัวเนาะ
เฮ็ด บีเอ็มนะลุงทองหาย
แม่ที่พ่อเฒ่า พ่อเห็นพ่อเฒ่าแล้วอ้อเช้า
ดีใจเพื่อน
อ้อเช้า
อ๋อเท่า
บีเอ็ม
ใจขาใหญ่ดีใจ
เขาเรือรถไถออกบ่
เอ็ม สบายดี
เข้ามารถไทยออกเลย
สบายดีแม่พากันสบายดีแม่เออเฮ็ดหยังน่ะเฮ็ดเลย บางปะเฒ่า ถอยรถออกรถไทยออกให้ลูกเคยนะ
โอ้หมอเขา
คนน่ะคนน่ะห่าว
เปิดประตูให้ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเปิดให้
พอเปิดให้พอเปิดให้
เอาละขายใหญ่มาเพื่อนละ ดีใจป่ะ
ดีใจ
อ้าวมีอย่าไปต้อนพวกเราไม่ถอบ้างเนาะ สบายดีไหม พูดอ่ะพูดอ่ะ พูดอ่ะ สบายดี ขายใหญ่ ใหญ่เดือยมาฝากมาเถ่าวะ
ลืมหมดละลืมแต่งบ้านไปเท่าบอก แอลไปเข้าเหียนลูก
มือหน้ามือวันจันทร์ จันทร์มันขาดนะ
ซื้อละซื้อเห็ดเพิ่งแหละ
เออ
ของอียุ่งผู้มักอันนี้ก็ได้
แนวมัก แนวมักเพิ่น ลูกพ่อมาใส่ทำไม
สาวยังทอง
ไปลายมือแล้วสิ
เออสามสี่ห้า
อ่ะเดี๋ยวทางมาหอดแล้วครับ ซ้อมเมอยซะก่อน